เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MM GameCaster นะ
ชมพ่อ
ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ MC Sunny Craft เหมือนเดิมนะครับ
ยัง ไง
ซึ่งวันนี้เราก็
ซันนี่ซันนี่
มึงก็เสือกจังวะ
อย่ายิงกู อย่ายิงกู
เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในมินิเกม Kid Battle นะครับในเซิร์ฟ MC-SunnyCraft.net นั่นเองนะครับ
ไปก่อนไปก่อน
ซึ่ง IP เซิร์ฟเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ดับเน็ตด้วยดับเน็ตด้วยยิงกูทำไมวะ
เฮ้ยทั้งเนื้อ ค่า ID อันนี้กันเถอะพวกเรา ไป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 ยิงมันยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เข้ามา
ดูดิยังไม่มีแต่คนยิงมือทอด
อยู่ไหน เฮ้ย
แต่
เดินลุม
โอ้โห
ตื้อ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 
มันมากันยิงกันเยอะเลยวะ
ทำไมสายธนูเยอะจัง
ยังไม่ตายเว้ย ยังไม่ตายเว้ยยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ
ผมอัดคลิปแล้วนะครับ
ไปรีวิวบ้าล่ะปะมาครับนั่นเลย
ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวแมปกันเลยนะครับคุณ
มากินแล้วอาจารย์
วันนี้ก็แขกรับเชิญเราก็เดี๋ยว
ก็แหมนรับเชิญด้วยรับเชิญด้วย
ยังไม่มานะครับ
แขกรับเชิญรู้แขก รับเชิญ
เดี๋ยวผมขออนุญาตมานะเดี๋ยวผมขอไปแบนในสองตัวนี้เอาแต่ทอๆนะครับมันป่วน
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว อย่าพึ่งสิ ใจเย็
ก็
นๆ
เดี๋ยวผมกับแขกรับเชิญนะครับ ก็คือคุณแม็กครับอยู่ไหนครับรายงานตัวครับ
รับเชิญรับเชิญ
อยู่นี่อยู่ตรง PVP ครับเดี๋ยวเขาทับล็อบบี้แป๊บ
อยู่ตรง PVP ด้วย PVP
เอ้ยไอ้ดำตักเป็ด ไอ้เป็ดกระมัง
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนกำลังแยกๆย้ายๆแล้วนะครับ
เป็ดกระมัง เย็น
เดี๋ยวผมจะมา สัมภาษณ์คุณ
ไปไหนไปในเกมหน่อย
สัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์เขียนไงกูจำไม่ได้
อ้าว
สัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์
ตอนนี้อยู่ไหน
สัมภาษณ์นึกว่าเป็นอัมพาต
คุณ
กระดาษเลือกเลือก
คุณ
คุณอม
อมมา
อม
อ่ะคนเหี้ยอะไรไม่ทำมา
อมมา 2448นะครับ คุณเล่นมานานหรือยังครับ
อะไรอมอะไรฮะอมมาก
อมมาม่า
มาแล้ว
อมป้าป้า
เขาชื่อว่าอมมาม่า ชื่อตรงเกมว่าโอบามา
อ๋ออมมาม่า
ยังรู้ว่ายังไม่ตาย
มันอมได้ไงวะมันเค็มนะอมมาม่า
กูยังไม่ตายพ่อไอ้สัส
เดี๋ยว
มันต้องถูกใจเลยวะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยไม่มีเอากู
อ่ะ
มึงพิมพ์ผิดเปล่า
<laughs> คนจะเก็ตมุกมันไหมขอสัมภาษณ์หน่อยก็คือว่าผมจะเอาไอสัมภาษณ์เนี่ยงงไหม กูไม่เข้าใจมุกมึงนะเนี่ย
กูเก็ตละ
แต่ก็
อ่ะคือไม่มี
ยังขำได้นะ
คือไม่ <laughs> สตันเลย
ผมนี่ถึงก็แบบอึ้งเลยครับสตันไป1500 ล้านวินาทีนะครับ
มันกวนตีนหรือเปล่า
คือไม่มี
งงเลยครับ จังหวะนี้เรากันไม่ใช่
หมดคำแล้วครับเจอมุกทีเมื่อเจอมุกมึงทีนี่สตันคู่เลยครับเดี๋ยวขอทักคนนี้นะครับ
ไอ้ได้แล้วได้แล้วลงเลยที่หมดอยู่
ตอนนี้พวกเขากำลังลงเลบี้มอดอยู่นะยังไม่ว่างเลยนะ
ครับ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 ผมครับ
เดี๋ยวผมจะคอยสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์
เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์
ด้วย
มึงจะสัมภาษณ์ใครบอยกูนึกว่าเป็นอัมพาต
คุณคนนี้หน่อยนะ
สัมภาษณ์พ่อ
เข้าแบบว่า
ไม่ตอบ
เสียเวลา
ต้น
เหรอครับ
เสียเวลา
บอกต้น
ฮะเดี๋ยว ส่งให้ใจเย็นด้วย เลดี้หมดอี
โอ้ไม่ใจเย็นหรอกไอ้สัตว์เอามาดิ
ซีคิวซี
เร็วกูรีบ
ไอ้บอยถ้าเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าไงวะ
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ไปทีละคนนะครับ
ทีละคนด้วยทีละคนเอ้ยแล้วกูว่าเข้าเกมเลยใช่ปะ ถ้าลงเสร็จอะเราต้องทำอะไรอีก
เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังยิงคนที่ชื่อ MAO เนี่ย
มึงบอกกูก่อ
4.5 นะไอ้ยิงมันเลยยิงมันเลยทุกคนยิงมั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 นยิงคนที่ชื่อ
น
MAO ยิงมันยิงมันยิงมัน
Fuck you
ไอ้ยี่ยิงไม่โดนวะอ๋อ
จ้า
แล้วนึงถามก่อน
นะต้องระดับกูยิงโดนทุกเม็ดโดนเพื่อนทุกเม็ดเลย นะ จังหวะนี้นะ
ก็จะถามเขาเกี่ยวกับว่าเล่นเซิร์ฟนี้มานานยังครับอะไรอย่างงี้นะครับ
แล้วมึงจะไปสัมภาษณ์เขาทำไม
อ้าวกูไม่มีอะไรทำไงจบไหมคนไร้ค่าก็ไม่มีเนี่ยตอนนี้มีแต่พวกแบบ
ไม่เข้าใจ
คนที่ยังเป็นแบบข้ารับใช้ครับลูกน้อง
เดี๋ยวมันใช้ยังไงในเลบี้มอดอะถ้าลงเสร็จแล้วอะ
ก็เข้าเกมมาสิครับรอใครตัดริบบิ้นครับ
ก็แค่
เข้า
เนี่ย
นั้นแค่นั้นก็มาแล้วก็มาแล้ว
เกมแล้วทำไงต่อ
กี่วัน
ไม่เห็นไอ้เหี้ยแล้วคืออะไรวะแล้วกูลงผิดต้องไปลงอะไรอีกปะเนี่ย
ครับ ก็นานมากแล้วนะครับคุณสเตลแฮมเมอร์นะผมจะจดจำชื่อคุณเอาไว้นะครับเผื่อว่าสักวันหนึ่งผมจะได้ add Garena คุณแล้วมาเล่นกับคุณนะครับคุณสเตลแฮมเมอร์นะครับ
ทำไม
เพราะพอดีว่ามันกวนส้นตีนกูไงคือกูถามมันว่า
ทำไม
มี Garena ไหมครับเขาบอกไม่มีแต่มีกาลีนา ควรจะตบมุกมันดีไหมกูถาม
กวนตีนนะวะ
Garena ไอ้นี่บอกมีแต่กาลีนา นาพ่อง ที่ดินบ้านพ่องไงวะ
เซตนี้มีแต่คนกวนตีนมึงเนาะ
2 เดือนโอเคครับ โอเคครับ
โอ้
คุณสเตลแฮมเมอร์ครับคุณชอบ
ยังไงครับ สเตอร์แฮมเมอร์ครับ
ทานอะไรเหรอครับ
เลใบหมด
ไอ้ตกลงเลบี้หมอนี่พอเข้ามาแล้วยังไงต่อเนี่ย
ทานอะไรเหรอ
ถ้าเกิดเขาตอบว่าทานข้าวเนี่ยโคตรพีคนะ
ถ้าเกิดเขาตอบว่าทานข้าวนะครับส้นตีนของทุกคนจะลอยไปเต็มหน้าทันทีนะครับเตรียมตัวเร็วมันตอบกวนส้นตีนเมื่อไหร่เฮียนี่ตายทานปะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ปลาดิบ
เดี๋ยวก่อน
เอ้ย
อ๋อมันกินปลาดิบอ๋อ
เขาไม่กวนเขาไม่กวน
เดี๋ยวก่อนบอกกูก่อน
ผมก็ชอบนะครับปลา
ว่าพอเข้า
เฮ้ยใครยิงใครยิง
ปลาอะไร ปลาอะไร
ใครยิงอุ้ย
ผมก็ชอบปลานะปลาปิก้าไม่ใช่
อ้าว
ไอ้เหี้ย ยิงหรอแม่งอะไอ้บอยกูมาบนมึงอยู่บนไหนเนี่ย
นี่ไง
อยู่ข้างบนครับอัดคลิปอยู่ <laughs> คุณหมอกำลังโดนไล่ยิง
โอ้ไอ้สัตว์กูเกือบตาย
<laughs>
เอ้า
ได้เวลา
เอ้ยตอนนี้มันคิวกันใหญ่ว่ะเอ้ยเต็มตัวเปล่าที
ฝัดแล้วจ้า
ทู
ไปเลย
อย่าอย่า อย่า
เอ้ยฆ่าทุกคนกันฆ่าทุกคนกัน
เฮ้ยกูไม่เกี่ยว
เออเฮ้ยเอาดีเฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาดีกว่า
เอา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 
นั่นแหละ
แม่ เอาเอาไอ้นี่เอาเอา เอาเอา
เดี๋ยว
เออ
เนียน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 ฆ่าไว้ฆ่าไว้
เอาเอา
ไอ้มาตีหลังกูวะ เฮ้ยยิงจะกู ตีหลังทำไม
เฮ้ยจะครบหมื่นแล้วว่ะสู้สู้เลยสู้เลยจะครบหมื่นแล้ว
อุ้ยโทษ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  เฮ้ย เราไปเล่นอันนี้ปะเล่นอะไรวะ เล่นวอลเออ
ผมอัดคลิป
ไปปะล่ะ
ดีพอดีพอดี
อยู่
เลือดจะหมดแล้วนี่เอาไปสักหนึ่งดอก
พวกคุณเป็นผู้ที่มีแบบ
เป็นพี่หมอ
สุภาพสตรีในตัวนะครับ
อุ้ยเหี้ยกาย
พวกคุณช่างเป็นสุภาพสตรีในตัวเลยนะครับถ้า
กระโดดตกแล้วเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใครที่มาดูคลิปของผมนะครับโดยเฉพาะพวกคุณนะครับก็
ไอ้พวกเงินตะไลไอ้ชัดไอ้ชาติไอ้คุยพ่อมึงตายแม่มึงตาย
ขอขอบคุณนะครับซึ่งผมก็จะให้การตอบแทนพวกคุณก็คือ
เหี้ยไอ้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 เหี้ย
3 2 1มึงตายมึงตาย
ตายตาย
นี่คือคำตอบแทนจากพวกกูเว้ยคือมึงตายมึงตายมึงตาย
เดี๋ยวมึงบอกกูก่อน
2-1 แฟร์แฟร์ แฟร์แฟร์อยู่แล้ว
ใช่2-1แฟร์มากแฟร์มากไอ้เหี้ยนี่บอกลุมกูทำไมเอาเหี้ยลาดกูเฉยเลยโหอะไรวะ
อืม
เฮ้ย
อืม
ตังค์จะครบแล้วขออีกสัก10 ตัว
พวกมันก็แม่นจังไว้สายธนูเนี่ยฮะเล่นจังนะมึงเนี่ย มาเพื่อเป็นเกียรติ
ขอ 10ตัวได้ไหม
เพื่อเป็นเกียรติเป็นผีเอ้ยไม่ใช่เป็นเกียรติเป็น
10 ตัวคือครบตังค์เลย
เอ๊ะ
สี
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครก็ยิงธนูกัน
เพื่อเป็นเกียรติเป็นสี
ใครก็ได้บอกกูหน่อยว่าเนี่ยพอเนี่ยมันกำลังโหลดที่อะไรไม่รู้เหลืองๆอ่ะ
จัง
โหลดแล้วต้องทำไงต่อ กดโอเค
ยอมตายไหมครับ
ใช่ไหม
เพื่อท่านผู้ชม
แล้วกูต้องเข้าไปทำอะไรต่อ มันบอกว่าอะไรซิง
เพื่อคนดู
user ที่อะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยเพื่อคนดู ยอมตายไหมครับยอมไหมยอมไหมดูนะครับท่านผู้ชมว่าเขายอมไหม
มันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอม
ถึงยอมไม่ยอมกูก็ฆ่ามึงอยู่ดีจบนะ ตายตายตายโอเคตายไป
โอ้ลื่น
ก็สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมกับคุณแม็กก็จะพาไปรีวิว map นะครับเดี๋ยวบอกทุกคน
ไป
คุณไปรีวิว
ครับ
รีวิว
ล็อบบี้เลยเนาะ
ไม่ไปรีวิว map ไปรีวิวเนี่ยรีวิว
อ๋อ
map
อ๋ออ๋อโอเคโอเคไป
มัน ขึ้นไปแล้วว่ะ
เดี๋ยวมึงบอกกูก่อนได้ไงดูเหมือนแบบเนี่ย
มาคุณแม็ก ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะครับตรงจาก spawn ทางด้านนู้น
โอ้ยอย่าฟันอย่าฟัน
โทษเออโทษโทษโทษ
ครับ ก็จะเป็นเรือที่ตรงจาก spawn ทางด้านนู้นนะครับส่วนตอนนี้เขากำลังฆ่ากันอยู่
มึง
แต่ดูไม่ออกท่าละ
นะผมก็จะ
กูขอคลิปก่อนได้ไหมไอ้สัส
รีวิว map ไปเรื่อยๆนะซึ่ง
เฮ้ยได้แล้วมั้งเนี่ยมัน
เดี๋ยว
ตาย
ขึ้นเรบี้มอดไหมครับเรบี้มอด 1.8.8 แล้วอ่ะใช่ป่ะได้แล้วใช่ป่ะ
ฆ่าแม่ง เฮ้ยตอนนี้คนในเซิร์ฟเริ่มมาเลยเว้ย
ไอ้ต้นขอไฟหน่อยดิต้นขอไฟหน่อย
ก็เดี๋ยว
เออเดี๋ยวส่งให้
นี่ครับผมจะรีวิวก่อนนะครับนี่ก็คือ spawn นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็
มึงยิงอะไรมึงยิงอะไรมึง
เป็น spawn ที่สวยงามนะส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นป่าไม้แห่งธรรมชาติอันไม่รู้ว่าลึกลับหรือเปล่านะไป
ก็เป็นคนเราธรรม
ป่าป่าต้องดิบครับเอาเลยอ่ะ
อ๋อป่าดงดิบดิบมากเลยครับเนี่ยดิบไปทีนี่แบบเดินไปก็กูเจอที่โล่ง
ป่าดงดิบ
โล่ง
แจ้งแล้วกูเดินไปก็โล่งแล้วป่าดิบมากเลยเนี่ยดู
โล่งแล้ว
อุ้ยป่าดิบชื้น
อ้าว
ส่งให้แล้วส่งไฟให้แล้ว
โอ้โห ดิบมากดิบจนผมนี่สว่างเลยครับ
แล้วก็ตรงเป็น แสบตา
ตรงนี้ครับ
เหมาส่งให้แล้วรับนี่
ถ้าท่านผู้ชมใช้พลังจิตดูดีๆนะครับตรงนู้นนะครับว่าจะเหมือนรูปอะไรบางรูปนะครับ
หาได้เซฟฟอร์
อืม
จะมอเวอะไรไปเด้งเดี๋ยว
อุ้ย รู้ที่หมดใช้ไงใช้ได้แล้วใช้ได้
ไหนบอย
ว่า
แล้ว
ต่อต่อส่งมือต่อ
จะเหมือนอะไรบางอย่างนะครับท่านผู้ชม
ส่งมือต่อ
ตุ่มเอาไปเลยดิเยอะเยอะ ก็ตอนนี้ผมก็ยังตัดต่อกากานะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร
อาบัง อาบังมาจากอินเดียมาค่ะมาดูดนมเมียมาขายโรตี
กูติดลิขสิทธิ์เพราะมึงนี่แหละไอ GTYCH ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามอยู่นะเดี๋ยวผมจะ
เฮ้ยบอกกูหน่อยมันใช้ยังไง ปิดเฮ้ย
warp ไปนะครับ
ไอ้พวกอะไร
มา
โอ้ย warp มาอย่างไกลอ่ะเดี๋ยวหันไปดูข้างละ
อุ้ย อุ้ย ใช้ยังไงอ่ะ อ๋
อันนี้
อันนึง
เดี๋ยวเอาใหม่
อ
มาต่อเลยครับเมื่อกี้พอดีคลิปหลุดไปนะก็คลิปหลุดนะคลิปหลุด
เอาใหม่ คลิปหลุด เนี่ยบอย
เคสโปรด
เนี่ยต้นเป็นอย่างเงี้ย
ก็มาต่ออีกสักนิดนึงนะซึ่งผมก็จะมา
เฮ้ย เดี๋ยวบอกกูหน่อยดิมันต้อง
เดินกินลมชม
บอก
ตัดตังค์
วิวนะ
ไงบอย
มั่งอ่ะ
ชมธรรมชาติ
มันทำไงบอย
ความสวยงามนะเดี๋ยวแป๊บนึงใครทักมาวะ
มันใช้ยังไงมั่งเนี่ย
มันทำไงบอย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
มันใช้ยังไง
เออทำไงบอย
เอ้ยเดี๋ยวสอนได้ไหม
ตู เขาก็ได้สอน
เดี๋ยวมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ อ๋อนี่ไงครับคุณเหมามาแล้วแต่ช่างเขาไปเถอะครับก็ รู้สึกว่านี่นะครับนี่ก็จะเป็นร้านค้าแบบเอาไว้ PVP กันนะครับหนุกๆกันนะครับก็ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะไปรีวิว spawn เซิร์ฟนี้กันเลยนะผมจะโปรโมทเซิร์ฟนี้นะถ้าสมมุติได้สปอนเซอร์จากแอดมินก็ ขอบคุณด้วยนะครับถ้าได้สปอนเซอร์นะถ้าได้นะผมจะรีวิวเซิร์ฟนี้ให้แบบดังมากๆเลยครับ
สัก 10 บาทครับได้
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราไปไล่ฆ่าคนกันไหมเอาแบบโชว์ฝีมือความเทพนะ
ได้ได้ได้
นี่นะงอเอาเหี้ยตีกูทำไม อ๋อติด
เออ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 ใครเขายิงธนู
ไอดีไอต้นนี่หว่า ไอ้ไม่รู้เนี่ยแหละไอต้นนั้นเนี่ยวิ่งมาเล่นกันแล้วนี่หว่าช่างมันเถอะไป
จีจี
G G
เกมก็ไฟมาก
W P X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  แล้วก็18บวก
เออแล้วใครเขายิง
เดี๋ยวผมจะโชว์ความเท่ของเหล่าแก๊งผมให้ดูนะ ไอคนอยากดังเมื่อกี้อยู่ไหนวะที่มันบอกว่า ทำไมเขาไม่สู้กันครับ ลองความเมตตาตายซะเถอะมึง <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันดับ
เห็นไหม
top kill นะครับว่าใครอันดับไหนบ้างนะส่วนตอนนี้ก็ พวกผมกำลังไล่เก็บทุกๆคนในเซิร์ฟเวอร์อยู่นะก็ตอนนี้ก็คุณแม็กนะครับอันดับ
ฝากไปดูเลย
kill อันดับ3นะซึ่งผมก็มาเล่นเมื่อวานนี้สดๆเลยนะครับ
เออใช่แล้วชื่อแก๊งล่ะ
เออนั่นดิ
<laughs> นั่นน่ะสิ
เราจะตั้งชื่อแก๊งกันว่าอะไรดีนี่
เดี๋ยวคิดให้แล้วทำเป็นโปสเตอร์เลย
เอาดิแต่ตอนนี้ผมมีไอ้นี่ด้วยไง partner อ๋อโอเคครับอันคนนี้ทีมนะ ปล่อยเขาไปนะเลยเราไปไล่ฆ่าคนอื่นกันต่อนะครับเดี๋ยว
เซิร์ฟนี้ก็เพิ่งเปิดนะเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเองนะก็มาเล่นกันหน่อยเนาะ
ใช่ครับก็ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้ง IP เซิร์ฟไว้ให้นะซึ่งผมก็ อยากได้สปอนเซอร์เป็น OP อ่ะจากแอดมินอยากได้อ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวเซิร์ฟนี้อย่างเต็มที่แล้วก็คอยช่วยโปรโมททุกๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าแอดมินจะมีอะไรใหม่แล้วผมจะคอยตรวจจับโปรนะครับ
คอย จับแบน ผมเล่นทุกวันครับผมเล่นทุกวันเซิร์ฟนี้สนุกมากมาเล่นกันเยอะๆ
ผมก็เล่นทุกวันเหมือนกันครับอยากเจอผมได้นะครับหาโอกาสง่ายนิดเดียวนะแค่มาคิด
ผมบอกเลย
PVP นะประมาณ ช่วงประมาณบ่ายๆกว่าๆเพราะว่าบางครั้งตอนเช้าผมไปเที่ยวครับ
อ๋อ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็น่าจะว่างกันเนาะ
ใช่แต่ว่าผมไปเที่ยวใครที่เล่นเกมได้ก็มาเล่นกันนะครับ
ไม่ไปไหนหรอก อ๋อ
หนุกๆนะหนุกๆผมไม่ซีเรียสนะ อยากไปเซิร์ฟพี่แชมป์โคตรๆอ่ะ งอเดี๋ยวมาดูฝีมือพีๆของผมกันนะครับ อ้าวฆ่าได้แล้ว
โอ้
ตึบ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมา
จีจี
หาคนนี้เอ้ยเรามาลอง1-1กันไหมลองดู
บ้า เราก็แพ้สิ
มา เฮ้ยผมกล้าแล้วตามมา
ล่ะ วัน
ก็เนี่ยดูดิชุดก่อนเหลือ 7หัว
200 ก็ฆ่าไปร้อย ก็ฆ่าไป200กว่าแล้วว่า
เฮ้ยผมกล้าจะตายโหเพิ่งเล่นเมื่อวานเองใจเย็นดิมือใหม่นี่ดูดิเนี่ยมาเชื่อเป็นพยานเลยหัวเหลือ
ยังทำไม่ได้
7% เสื้อเหลือ 36% กางเกงเหลือ 32 รองเท้าเหลือ 21 คิดว่ากูจะถึกพอไหมเนี่ยฮะมา
เดี๋ยว
3 2 1 go
ก็ยังกากอยู่เห็นไหมบอกแล้ว เห็นปะ
ในออมมือโถเรารู้มาเจอกันจริงๆหน่อย
เอ้าก็หาว่าออมมือ ก็เนี่ยกากจริง
โอ้โหเดี๋ยวพอหลังคลิปเดี๋ยวคอยดูนะแม่งฆ่าผมเละแน่เลย เดี๋ยวดูหลังคลิปเดี๋ยวดูหลังคลิป
เอ้า ไม่ทำใครไม่เป็นดูยศก็รู้เนี่ยเดี๋ยวพิมพ์จุดให้ดูเลย
33
<laughs>
เทียบกับยศกูเดี๋ยวนึง
ผมก็จี้โหลโอ้ บ้าผมฆ่าใครไม่เป็น
เดี๋ยวเทียบกันดูนะกู30
<laughs>
มาทับ KB ลิฟทับ KB ลิฟมา
ครับโอเคแป๊บนะครับ
ถ้าใครยังไม่รู้นะวิธีที่แบบเราคิวเยอะๆเนี่ยเสียดายไม่อยากตายก็ทับ KB ลิฟนะหนีแม่งเลยนะแล้วก็เข้าใหม่
จบครับ
นี่นะก็
แล้วแอดมินก็จะมาแก้ บอกไปอย่างนี้ฮ่าชิบหายแล้วมึง
เดี๋ยวแอดมินใจเย็นอย่าเพิ่งแก้ดิโหใจเย็นดิครับแอดมินนี่ครับ
<laughs>
ก็ผมก็ติดอันดับ top kill อันดับ10 จริงๆผม
เออคนนี้คือเก่งเก่งมากนะครับคนนี้ติดอันดับ10 นะ
ก็ส่วน ไอเฮียนี่นะครับทิ้งห่างผมมาเยอะเลยอันดับ 3 What the fuck ก็เล่นมานานแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็มาเล่นกันได้เยอะนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาทับล็อบบี้ไปดู spawn ดีกว่า
ใช่ครับโอเค
ไป
เซิร์ฟนี้ก็จะมีเพลงเนาะเป็นเพลงที่เขาทำ
ผมปิดเสียงไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวชิบหายแน่
ติดแน่นอนครับผมบอกเลย เพลงแต่ละเพลง
คือมันมีที่เฮียอะไรให้พวกกูเดินบ้างไหม
เฮ้ยใช้ได้แล้วบอยไม่ต้องสอนกูแล้ว
พอแล้วไปไกลเหอะ
ทำไม
ก็เดี๋ยว
อยู่ด้วย
อ๋อ
ผม
อยู่ด้วย
อยู่ไหน
จะมาเดี๋ยวเฮ้ย มิสเตอร์ซีโร่คิงเนอร์
ไหน
เมื่อกี้เนี่ยเขาเข้ามาเห็นชื่อเขาไหมมิสเตอร์ซีโร่คิงเนอร์โอ้ยมิสเตอร์ซีโร่
คือใคร
เห็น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 เมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะ
คิงเนอร์จีนแดง มิสเตอร์ซีโร่คิงเนอร์จีนแดง
จีนแดง
ควายอะไรวะ อืม
โหพวกผมควรจะสรรเสริญเขาดีไหมเนี่ยมันจีนแดงนั่นแหละ สรรเสริญดีไหม
ไป
คน
ไปไม่ได้เกม Survival ดีกว่า
ไป
ไปมิวหน่อย
เดี๋ยวเราดูหน่อยนี้มันมีในหน้าเล่นมาคุณเคยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีในเกมอะไรบ้างนะ
มี
ขอด้วย
Survival Game ครับแล้วก็
ก็นี่ครับก็จะมี
Bed War
คิด Battle Access Island นะครับแล้วก็ Skybox Survivor Bed War Sky เอ้ยไป Sky War เปล่า
ไป Sky War ดูอ้าว
อ้าว
ปิด
Bed War Bed War Bed War น่าจะมีคนเล่นมั้ง
Bed War
เฮ้ยมีคนแล้วเราจะไปเลือกอ๋อนี่ไง
ช่วงนี้ก็กำลังเติมคูณ2นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปไปตอนที่จะเล่นแล้วกันนะครับมันเล่นแป๊บเดียวโอเคครับก็กลับมากันแล้วนะครับอ้าวเฮ้ยพี่
เฮ้ยอยู่สีอะไรอ่ะ อยู่สีน้ำเงิน
ลาก่อยวะพี่
ไออยู่สีเขียวจะเอาปะเอ้ย มีตัวสีโลจีนแดงได้ไหมเนี่ย
ลาก่อยวะแม็ก เฮ้ยซีล้อจีนแดงว่ะเอาว่ะเอ้ยขอบิ๊กหน่อยดิขอบิ๊กผมก็จะมารีวิวมินิเกมเบสบอลกันนะครับเบสบอล
ไม่มีอ่ะ
ก็
เหล็ก
โอ้ไม่
มัน
มันเอาตรงไหนอ๋อ
เอ้ยก็ไม่ใช่ไม่สนุกนะก็หนุกดีหนุกดีหนุกดีโอเคอยู่โอเคอยู่การแลกของอะไรเงี้ยโอเค แต่คือตอนนี้พวกเราต้องร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกันนะช่วยกันต่อบล็อกไปตรงกลางนะ
ปัญหาคืออยู่คนละสี
ยังไงฝั่งที่ต้องชนะก็ต้องเป็นฝั่งผมแน่
นี่บอยขอเลยกูใช้อันนี้เลยดิเอวายบอท
พอตอนนั้นจำได้เปล่าที่ผมเล่นมินิเกมไอ้นี่ให้ดูอ่ะเห็นปะ ไอ้เบสบอล นั่นแหละก็ชนะมาแล้วโห
ไป บล็อกหมดบอยบล็อกหมด
ไอ้มา
ไป
ไปกลาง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 ไอ้เนี่ยบล็อกกูมี8 เองอ่ะบล็อกกูมี8บล็อกกูมี8
จะถึงแล้วจะถึงแล้วน่ะ มึงบอกไปเลยจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวเอง โอ้กราฟิกเร็ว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 
ไม่ได้เว้ย
แล้วก็
บล็อกหมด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 
แป๊บนึง
ต้น มึงติ๊กอะไรบ้างวะ
โอ้โหไอ้เฮียนี่ก็ยืนเป็นณเดชน์เลยมึงจะแลกของอะไรนักหนาวะ
ไม่ กู ไปตัดอยู่
มึงติ๊กหมดเลยอะไร
ไม่ติ๊กหมดเอ้ยแม็กส
กำลังคุยเรื่อง
หืม่
งรูปนั้นให้มันดูหน่อยส่งรูปที่ เองส่งมาให้เราให้หมอดูหน่อย
ไหนนะ
นะตอนนี้รีบไปกลางก่อน
คนไหนอ่ะ
เหมาอ่ะน่ะในท้องอ่ะ GTY อ่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ถ้ายึดกลางได้คือชนะแน่ๆเพราะว่าสีเราเยอะสุดแล้ว
ไฟไหม้หัวกูอ่ะ ใช่
ดูก่อนใช่เปล่า
เฮ้ยมากลางมากลางแล้ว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 อุ้ย ต้องไปเอาตรงนู้นอีกอะ แล้วต้องต่อไปอีกครั้งหนึ่งอะแล้วบล็อกกูเหลืออันเดียวเอ้ยแต่เอ้ยอ๋อ มันมีท้องกันอยู่มันมีท้องกันอยู่ต้องไปเก็บรอบๆเก็บรอบๆเก็บรอบๆตรงกลางรู้สึกมันมีเพชรปะน่าจะนัง นี่ไงเจอแล้วทอง
มาแล้ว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 
มาเก็บทองให้หมดเก็บของให้หมดเดี๋ยวรอสีฟ้ามาตีแม่งเลย
สีฟ้ามา
ไหนวะ
ไอ้ฟ้ากูมีทองอยู่28มึงตายมึงตัวตายเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวขอกลับไปแลกของแป๊บเดี๋ยว เอาละครับก็มาต่อเลยนะครับเมื่อกี้คลิปคือผมอัดได้ทีละแค่10 นาทีไงแต่ผมเอาแยกไฟล์ไปรวมกันได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการอัดคลิปของผมเลยนะมันชิวๆนะจีจีครับ อ้าวได้ดาบดีแล้ว
รู้สึกเหมือนมีพลังอำนาจอยู่ในมือ รู้สึกเหมือนมีพลังอำนาจอยู่
ฮ่าฮ่า
หน่อยแน่เจ้าบังอาจทำร้ายเพื่อนเรา
สัตว์ทองสองก้อนจะเก็บกลับบ้านจะเก็บ
จีจี
ดับเลย เฮ้ยท้องออกไม่ให้
โอ้
เหลือทอง 8ก้อนทำอะไรดีวะ
กูอีกไปเลย ทำแล้วก็แล้วแต่มึงเลย
อ๋อนี่ไงแลกน้ำยา
วิ่งกลับไม่ได้
สปีด
โอ๊ยดับ
อาหารหมดอีก
ระวังนะเพื่อนระวังนะเพื่อนเดี๋ยวมันมานะเพื่อนระวัง ดูทางนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นี่เจ้าดูว่าข้ามีของอะไร
ธนูกูได้ยินเสียง
เค ถ้าสีแดงเมื่อกี้มันจะมาบุกฝั่งเรามันต้องโดนมันต้องโดน
มันจะมาบุกฝั่งเรามันจะมาบุกฝั่งเราฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
จัดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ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  จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เอ้ยบ้านอุ่นแล้วใช่ไหม
ก็อุ่นในระดับปกติอยู่เดี๋ยวหนึ่งแดกยาสปีดกับยา เต็งก่อน
กูว่าทำไมกูลงไม่ได้วะ
ของได้เลย
แล้วก็ยารี
มัน
มันเขียน
เจน
1.8.8 มัด 1.8.9 ไป
ลบออกแล้ว
พี่ซีแล้วพี่ซีจริงแล้วผมมาเยอะแล้ว
เฮ้ยไปตีสีนู้นไปตีสีนู้นไปตีสีนู้นสีเฮียอะไรวะ
ไปตีสิถืออะไรวะเนี่ย
สีแดงสีแดงสีแดงไปตีสีแดง เจอธนูกุงเจอธนูกุงเจอธนูกูสีแดงไอ้สีแดงไอ้สีแดงดับไป
ไม่รู้อ่ะ กูมองถึงใครไม่รู้ ใครเนี่ยใครเนี่ยอุดับ
ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวแล้วใครเข้ามาตี
เตียงคุณแตกแล้วเหรอ
วะ
เตียงคุณแตกแล้วเหรอ
เออเตียงแตกแล้วมีคนมาหลอย
อยากได้น้อง อ่า
อีกทีเดียวก็ตายแล้ว
เสียดายจัง
ใครเข้ามาหลอยเตียงวะ
มันยังอยู่เลยคุณแตก
มาเดี๋ยวดูฝีมือของอ้ายพระเจ้านี่ดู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  เดี๋ยวกูจัดการสีแดงเองไอ้สีแดงตัวหน่อยตัวหน่อยตัวหน่อยจัดการไปเลยเฮ้เฮ้เฮ้ เตียงแตกเรียบร้อยครับแตกแล้วแตกแล้วนะแตกแล้วนะ
โอ้โหแตกเลยเหรอ
อะไรแตก
อ๋อเตียงเตียงเตียงพอดีขย่มจนแตกเลยนะแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใจเย็นดิคิดเลข18บวกจังวะ เหลือแค่ค่าสีน้ำเงินตัวสุดท้ายใช่ไหม
อ้าวพวกมึงมาคิดเหรอ
แตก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 
เดี๋ยวหาก่อน ขอโทษแล้วกันนะแม็ก มันจำเป็นต้องฆ่าเว้ยเพื่อจบเกมนี้
หืม เฮ้ยใจเย็น
มันไปตีสีเราแล้วแม็กอะ
เฮ้ย โอ้ my fucking god man
กูตกแล้วพี่ก็รอไอซีแล้วจีนแดงไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
What อ้าว
อ้าวกูใช้เรื่องตีตายเลย
เอ้า
ใช่ใช่เพราะว่าเลือดเหลือน้อย
<laughs>
เลือดเขาเหลือน้อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ประมาณเลือดเหลือประมาณ
อืม
0.51
หนึ่ง
ไม่รู้เท่าไหร่
จุดกว่า
เออ 0.51
ก็สำหรับวันนี้ก็
แล้วก็
GG แล้วชนะแล้ว
เจอใคร
ลาไปก่อนครับ